อยากได้ใบเขียวกรีนการ์ดของอเมริกาจะมีทางไหนที่ทำได้บ้าง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้าน ถามเข้ามาว่าทำอย่างไรถึงจะได้กรีนการ์ดอเมริกา อยากได้ใบเขียวมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เราสมัครใบเขียวได้อ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะรู้สิทธิประโยชน์ และหน้าที่ของคนที่ถือใบเขียวเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูวิดีโอในคลิปนี้ได้นะคะ พี่มดอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูทางเลือกแรกนะคะ ที่คุณจะมีสิทธิ์สมัครได้รับใบเขียวก็คือสมัคร Green Card Lottery หรือที่เราเรียกว่า Diversity Visa Program นะคะ ที่จะเปิดขึ้นทุกปีนะจ๊ะ เปิดรับสมัครช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ และ Green Card Lottery เนี่ย พี่มดทำคลิปอธิบายเอาไว้เยอะมากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ใครที่ติดตามพี่มดมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ดีนะคะว่า Green Card Lottery คืออะไรสมัครอย่างไรนะคะ วิธีนี้ Green Card Lottery เป็นวิธีที่ง่ายสุดเร็วสุด แล้วก็ถูกสุด แต่ว่าจะได้ Green Card Lottery เนี่ย มันดวงล้วนๆ ก็ต้องดวงดีสุดๆ เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ทางเลือกที่สองเลยนะคะ ก็คือการขอใบเขียวจากการแต่งงานกับ American Citizen นะคะ หรือเราจะเรียกว่าวีซ่าแต่งงาน วีซ่าแต่งงานเนี่ยเราจะเรียกว่า ซี อาร์ วัน นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานไม่ถึง สอง ปี เราก็จะขอวีซ่า ซี อาร์ วัน มาก่อน แล้วถ้าเกิดคุณแต่งงานเกิน สอง ปีไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะขอวีซ่า ไอ อาร์ วัน ได้นะคะ ก็โดยให้คู่สมรสที่เป็นคนอเมริกันของคุณเนี่ยเป็นคนสปอนเซอร์คุณ หรือเรียกว่าเป็น petitioner ให้คุณเนี่ยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ใบเขียวที่ได้จากการแต่งงานเนี่ยเป็น เป็นแนวทางที่คนนิยมทำกันมากที่สุด แล้วก็สะดวกรวดเร็วที่สุด มีโอกาสได้วีซ่าหรือมีโอกาสได้ใบเขียวเนี่ยเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับวีซ่า category อื่นๆนะคะ ที่เขาจะมีโควต้าในแต่ละปีที่จะต้องไปรอคิวในแต่ละปีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเรียกว่าแต่ละ category อีกนั่นนะนะจ๊ะ แต่การที่คุณจะหาคนอเมริกันแต่งงานกับคุณเนี่ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องเอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ยาก แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายเช่นกันนะคะ ที่คุณจะพบรักคนที่แบบดีจริงๆ รักกันจริงๆ แล้วมันต้องเป็นการขอใบเขียวที่ไม่ใช่การจ้างแต่งงานนะคะ ถ้าเกิดว่าจ้างแต่งงานปุ๊บเนี่ยแล้ว <laughs> ถูกจับได้ขึ้นมานะคะ เรียกว่าซวยไปอีกนานเลยนะคะ คือมันจะเสียหายเสียอนาคตทั้งทั้งตัวคนที่คนอเมริกันน่ะที่รับจ้างแต่งกับตัวคนที่แบบไปจ้างเขาแต่งด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีนี้ไม่แนะนำแล้วก็อย่าทำนะคะไอ้จ้างแต่งงานเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นทางเลือกที่สามเนี่ยนะคะ ก็คือการขอวีซ่าคู่หมั้น การขอวีซ่าคู่หมั้นหรือที่เราเรียกว่า เค วัน เนี่ยนะคะ คนที่จะขอวีซ่าคู่หมั้นให้กับคุณได้จะต้องเป็น ยู เอส Citizen เท่านั้นหรือ American Citizen นะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ขอวีซ่าคู่หมั้น โดยที่วีซ่าคู่หมั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเงื่อนไขนะคะว่าคุณจะต้องเคยเจอกับแฟนของคุณเนี่ยจะเคยเจอกันตัวเป็นๆแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง หรือถ้าเกิดมากกว่านั้นยิ่งดี เพราะว่าคุณจะได้ build relationship คุณจะได้มีเอกสารหลักฐานนะคะ ที่จะเอามาขอวีซ่า เค วัน ได้นะจ๊ะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับการขอวีซ่า เค วัน เอาไว้แล้วนะคะ เป็นจะเป็นตอนแรกในเบื้องต้นนะ ทุกคนสามารถที่จะไปดูคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะขอวีซ่า เค วัน แล้วก็เช็คคุณสมบัติว่าคุณสามารถขอวีซ่า เค วัน ได้หรือไม่ แล้ววีซ่า เค วัน เนี่ยเงื่อนไขมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณ ได้วีซ่า เค วัน มาแล้วเนี่ยคุณจะต้องเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกา และจะต้องแต่งงานกับแฟนของคุณที่เป็นคนอเมริกันภายใน เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนใจไม่แต่งงานกับคนอเมริกันปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องออกจากประเทศสหรัฐอเมริกานะ คุณอยู่ต่อไม่ได้ แล้วก็วีซ่าที่คุณมีเนี่ยมันก็จะหมดอายุไปโดยปริยายนะจ๊ะและคนที่เดินทางเข้ามาด้วยวีซ่า เค วัน เนี่ยก็จะทำเรื่องขอใบเขียวโดยการปรับสถานะนะคะ เขาเรียกว่า adjust of adjustment of status นะคะ ก็คือสามารถที่จะมาขอใบเขียวในประเทศสหรัฐอเมริกาได้จ้ะ ทางเลือกที่สี่เนี่ยนะคะ ก็คือการให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็น American Citizen apply ใบเขียวให้กับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเรียกว่าที่เป็น American Citizen แล้วเขาสามารถที่จะ apply ใบเขียวให้กับคุณได้ โดยทางเลือกนี้เนี่ยก็จะมีระยะเวลารอคอยนะคะ อย่างต่ำก็อาจจะเป็น สอง ปีถึง สิบห้า ปีขึ้นอยู่กับ category นะคะว่าเป็นประเภทไหน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่จะขอใบเขียวให้กับลูกที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้เรียกว่ารอคิวน้อยหน่อยนะรอคิวไม่กี่ปี แต่ว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการจะขอใบเขียวให้กับลูกที่มีอายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปแล้ว เช่นแบบว่า ยี่สิบสี่ หรือ สามสิบ อะไรแบบนี้ก็จะต้องมีการรอคิวหลายปีสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีโควต้าจำกัดนะ แล้วลูกของคุณเนี่ยจะต้องยังไม่แต่งงานด้วยนะคะ อืม แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะขอใบเขียวให้กับลูกที่แต่งงานออกไปแล้ว แล้วก็มีมีครอบครัวแล้วเนี่ย ยิ่งต้องรอแบบนาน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 มากแบบนานจริงๆนะคะอ่ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณมีพี่หรือน้องเนี่ยเป็นเอ่อ American citizen ใช่ไหมคะ แล้วคุณอยากจะให้เขาขอใบเขียวให้กับคุณเนี่ย คุณก็ต้องรอคิวแบบรอโควต้านานเช่นเดียวกันต่ำๆก็เป็น สิบ ปีเลยทีเดียวนะจ๊ะ ทีที่ห้านะคะ ก็คือคนที่ถือใบเขียวอยู่แล้ว หรือว่าเราเรียกว่า Green Card Holder เนี่ย ก็สามารถที่จะ apply ให้กับคู่สมรสและบุตรของคุณนะคะ โดยที่บุตรของคุณเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และยังไม่แต่งงานนะคะ อันนี้เนี่ยข้อจำกัดในการขอใบเขียวนะ ให้เรียกว่าให้กับคู่สมรสและบุตรของคนที่ถือใบเขียวหรือว่าเป็น permanent resident card เนี่ย มันจะมีข้อจำกัดนะคะ ก็คือว่าทำได้แค่นี้นะคะ คนที่ถือใบเขียวไม่สามารถที่จะขอใบเขียวให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องได้นะจ๊ะ อันนี้คือข้อจำกัดของคนที่ถือใบเขียวค่ะ และคนที่ถือใบเขียวเนี่ยนะ ก็ไม่สามารถที่จะขอวีซ่าคู่หมั้นให้กับแฟนตัวเองได้ อันนี้คือทำไม่ได้นะ บอกเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อมานะคะ ใบเขียวอย่างที่หกเนี่ยก็คือจะได้จาก employment base นะคะ หรือวีซ่าทำงานนั่นเองค่ะ โดยที่จะมีบริษัทอเมริกันเนี่ยนะคะ เป็นสปอนเซอร์ให้กับคุณ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับคุณ เขาต้องการที่จะ จ้างคุณเนี่ยเข้ามาทำงาน ยกตัวอย่างเช่น อี บี ทรี นะคะ น่าจะเป็นวีซ่าประเภทที่ให้ใบเขียวกับคุณด้วยนะ เราจะบอกว่าวีซ่าประเภทนี้เนี่ยถามว่ามันขอกันได้ง่ายๆไหม มันก็ไม่ง่ายนะคะ แล้วเวลาที่คุณทำเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบมันต้องผ่านเอเจนซี่แล้วบริษัทอเมริกันเนี่ยเขาจะต้องจ้างทนายนะคะ ซึ่งตัวคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ๆมาขอวีซ่าทำงานเองได้นะคะ คือคุณคุณทำด้วยตัวเองไม่ได้ วีซ่าทำงานเนี่ยคุณต้องมีสปอนเซอร์นะคะ แล้วบริษัทที่เป็นสปอนเซอร์ให้คุณเนี่ยเขาก็จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ เช่นค่าทนายนะคะในการทำเรื่องให้กับคุณ แล้วเขาก็จะแบบว่า make deal กับคุณนะว่าจะให้เงินเดือนเท่าไหร่ ค่ากินค่าอยู่ ค่าอาศัยค่าบ้านพัก เรียกว่ามันจะมี benefit ต่างๆ ค่าตอบแทนสวัสดิการหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย คือบริษัทที่จะจ้างคุณน่ะ บริษัทอเมริกันที่จะจ้างคุณเนี่ยต้องเป็นบริษัทที่มีเงินพอสมควรนะคะ แล้ว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่ามีโควต้า มีจำนวนโควต้าในแต่ละปีจำกัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่า มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หมอพยาบาลนักวิทยาศาสตร์ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรศิลปินนักนักกีฬาที่แบบเก่งๆจริงๆอ่ะคุณจะต้องมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากพอ แล้วก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ มีประสบการณ์ทำงาน แล้วก็แบบเก่งด้านนั้นจริงๆเนี่ยนะคะ บริษัทเขาถึงจะจ้างคุณ หรือไม่ก็จะเป็นบริษัทในในส่วนของแบบ ไอ ที อ่ะทางด้านคอมพิวเตอร์แบบ software engineer อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยนะคะ ก็ จะถือว่าเป็น เป็นคนทำงานเขาเรียกว่าเป็น high skill worker นะคะอืม นอกจากอาชีพที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะเชฟร้านอาหารหรือว่าเชฟโรงแรมดังๆเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเรียนสายตรงทางด้านแบบเป็นเชฟ แล้วคุณมีประสบการณ์ทำงาน แล้วคุณมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะคะ ทางร้านอาหารดังๆ แบบร้านอาหาร high-end แบบว่าแบบมิชลินสตาร์อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะแบบมาจ้างคุณเองอะมาซื้อตัวคุณไปเอง แล้วก็จะ offer ให้แบบว่าคุณเนี่ยเรียกว่ามาทำงานได้ แล้วก็จะ apply ใบเขียวให้กับคุณได้ อันนี้ต้องเป็นในกรณีแบบเป็นเชฟที่แบบว่าคุณมีฝีมือจริงๆนะคะอืมแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของเชฟทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ที่คาดหวังว่าจะให้ร้านอาหารไทยในอเมริกาเนี่ยสปอนเซอร์ให้กับคุณเนี่ยนะคะ อันเนี้ย ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ คือในสมัยนี้เนี่ยนะคะ คือไม่ค่อยมีคนทำกันไงคะ เนื่องจากว่าการที่จะ apply แค่วีซ่าทำงานให้กับคุณเนี่ยนะคะ เข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านไทยต่างๆ โดยทั่วไปแล้วก็จะเป็น small business ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้มีเงินทุนอะไรมากมายที่จะมาแบบจ้างเชฟแบบว่า import เชฟมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะหาคนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ คือมันก็จะง่ายกว่าที่จะไปจ้างคนแบบเรียกว่านอกประเทศหรือในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนเอาไว้นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะมาทำงานร้านอาหารในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วแบบไปไปคุยกับเอเจนซี่หรือใครก็แล้วแต่แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมาทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกามาทำงานร้านอาหารเนี่ยแล้วคุณจะต้องจ่ายมีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าให้กับเอเจนซี่หรือว่าทางเจ้าของร้านเนี่ยเรียกเก็บเงินคุณเนี่ยอันนี้คือแบบว่าโกหกอันนี้คือไม่จริงนะระวังจะโดนหลอกแล้วแบบจะโดนหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเกิดว่าจะให้ ร้านอาหารไทยหรือบริษัทในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยว่าจ้างงานคุณเนี่ยคนเขาจะต้องเป็นสปอนเซอร์ให้คุณ แล้วคำว่าเป็นสปอนเซอร์ให้คุณเนี่ยเขาจะต้องออกค่าใช้จ่ายให้กับคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยเอาเงินไปจ่ายให้เขานะ อืม ต่อมาก็จะเป็นวีซ่านักลงทุนนะคะ วีซ่านักลงทุนเนี่ยถ้าเกิดจะให้มาพร้อมกับใบเขียวด้วย ถ้าเกิดพี่มดจำไม่ผิดน่าจะเป็น อี ไฟว์ นะคะ ซึ่งใช้เงินแบบเป็นหลักสิบล้านนะคะ ใช้เงินสูงมากในการที่คุณจะเข้ามาลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกา และคุณต้องมีการจ้างงานน่ะ จะต้องจ้างงานคนอเมริกันหรือคนที่อยู่ในประเทศนะคะ คนที่จะต้องมี พนักงานแบบว่าอย่างน้อยสิบคน แล้วเวลาที่คุณทำวีซ่านักลงทุนเนี่ยนะคะ คุณต้องจ้างทนายทำเรื่องนี้นะ คุณคุณต้องไปปรึกษาทนายนะ แบบไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามพี่มดนะว่าทำอะไรยังไง จะบอกตามตรงตรงนี้เลยว่าพี่มดไม่ใช่ expert เรื่องวีซ่านักลงทุน พี่มดไม่ได้มีความรู้โดยเฉพาะเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นไปปรึกษาทนายนะคะ เรื่องนี้ถ้าสนใจวีซ่านักลงทุนนะ และมันก็จะมีวีซ่านักลงทุนที่เรียกว่าที่เป็นสำหรับ small business ที่ไม่ใช่ว่าต้องมาลงทุนเป็น สิบ ล้านแบบ สิบยี่สิบ ล้านนะคะ วีซ่านักลงทุนอีกแบบนึงเนี่ยเขาก็จะเรียกถ้าจำไม่ผิดจะเป็น อี ทู นะ สมมุติว่าแต่วีซ่า อี ทู เนี่ยคุณไม่ได้ใบเขียวด้วยนะอืม แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเกิดถือวีซ่า บี ทู แล้วอนาคตต่อไปเนี่ยมันจะเป็นใบเขียวได้อย่างไร สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะมาซื้อร้านอาหารไทยในอเมริกาหรือ take over ร้านอาหารไทยในอเมริกาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะติดติดต่อกับทนายให้ทนาย Immigration ทำเรื่องให้นะคะ เพื่อที่จะขอวีซ่า อี ทู เป็นวีซ่านักลงทุนสำหรับ small business ซึ่ง ใช้เงินทุนประมาณหลักล้านอ่ะล้านสองล้านนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่มดจำไม่ผิดเนี่ยขั้นต่ำมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่นเหรียญสหรัฐเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกาได้แล้วนะจ๊ะ และสมมติว่า คุณถือวีซ่านักลงทุนไป อี ทู ไปใช่ไหมคะ คือวีซ่า อี ทู เนี่ยมันต้องมีการต่ออายุนะคะจำไม่ได้ว่าทุกๆสองปีหรือว่าทุกๆสามปีเนี่ยนะคะ แล้วระหว่างที่คุณอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา คุณก็สามารถที่จะสมัคร Green Card Lottery ก็ได้ คุณอาจจะถูกก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณได้ Green Card Lottery ปุ๊บแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าปรับสถานะ Immigration นะคะ ก็คือทำ adjustment of status จากวีซ่านักลงทุนมาเป็นผู้ถือใบเขียว แล้วทีนี้เนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ต่ออายุวีซ่านักลงทุน อี ทู เนี่ยต่อไปเรื่อยๆแล้วไง เพราะคุณได้ใบเขียวแล้วใช่ปะ หรืออีกทางนึงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าสมมุติว่าคุณมาอยู่ในอยู่ในอเมริกาด้วยวีซ่า อี ทู นักลงทุนเปิดร้านอาหารไปเกิดอยู่ไปอยู่มาพบรักกับ คนอเมริกันและแต่งงานกับ American citizen เนี่ยคุณก็สามารถที่จะปรับสถานะของตัวเองเนี่ยมาเป็นคนถือใบเขียวได้เช่นกัน อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะจ๊ะ คือทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกนะจ๊ะ นอกจากทางเลือกทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ยังมีวีซ่าอีกหลายประเภทนะคะ ที่สามารถจะนำพาคุณไป apply ใบเขียวได้ในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นวีซ่าผู้ลี้ภัย วีซ่า refugee U Visa VAWA Visa ซึ่งเป็นวีซ่า category พิเศษนะคะ พี่มดจะไม่ขอลง detail ในคลิปนี้ เพราะว่าแต่ละตัวมันก็แบบแตกย่อยออกไปอีก แล้ว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไทยก็ไม่ได้ขอวีซ่าพวกนี้มากมายสักเท่าไหร่นะคะ ก็เอาเป็นว่า ท่านใด พี่น้องท่านใดที่มีพ่อแม่พี่น้อง เป็น ยู เอส Citizen แล้วก็สามารถให้เขาสมัครขอใบเขียวให้กับคุณได้ ส่วนพี่น้องท่านไหนที่มีแฟนเป็นคนอเมริกันหรือ American Citizen เนี่ยนะคะ หรือแม้แต่ หรือแม้แต่กระทั่งคุณมีคู่สมรสที่ถือใบเขียวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ apply ใบเขียวให้กับคุณได้นะคะ ส่วนใครที่ <laughs> ไม่มีแฟนฝรั่ง ไม่มีพ่อแม่พี่น้องที่เป็น ยู เอส Citizen เนี่ยคุณก็สามารถที่จะสมัคร Green Card Lottery ได้นะจ๊ะ สมัครได้ทุกปี และทุกปีเนี่ยจะเปิดช่วงเดือนตุลาคมนะจ๊ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะว่า ใบเขียวเนี่ยมันได้มาทางไหนกันบ้าง แนวทางที่พี่มดแนะนำเนี่ยคือพี่มดแนะนำแบบถูกต้องตามกฎหมายถูกกฎเกณฑ์นะ พี่มดจะไม่แนะนำอะไรที่มันผิดกฎผิดหลักการนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผลเสียต่อตัวทุกคนนะจ๊ะ โอเคละจ้า หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียแล้วก็แนวทางปฏิบัตินะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้พี่มดด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ พี่มดก็จะเอาสาระความรู้เกี่ยวกับประเทศสหรัฐอเมริกามาฝากทุกคนอีกนะ <laughs> ไอตัวเล็ก <laughs> โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนมาถึงนาทีนี้นะคะ คลิปก็จะแบบยาวๆ แต่ว่าสาระเพียบนะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันต่อไปนะจ๊ะ คลิปนี้แชร์ได้นะ แชร์กันไปเยอะๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะ ส่งจุ๊บยัง